กูอยากทายมูน้ำยูกูไม่ได้อยากทายผู้เดียว
ไม่ไป
มึงกระทายมูกูนั่นแน่ดิ เว้ยมาเป็น
อย่ามาจับหนากูเด้อหนากูใหญ่กูมูกระเดยห้าตับ
เด้ กระหมุนไปที่ละ
เดี๋ยว
โซบออกจากบาทได้เลย นั่น
ไปอ่ะ พี่มันไม่เกาะนะหนู
บิดจนข้อมือจะบิดแล้วนะ
มันไม่
คือกล้องมัน
มันไม่จับนะหนูมันไปเลย
มันจะเป็นโมโหจะคว่ำหายเอานั่น
เดี๋ยวมันไม่ไปเด้อ อะไรวะ ก๋วยเตี๋ยวป๊อกนะคะที่อารีสัมพันธ์สาม
หนูว่ามันต้องตอบแบบเส้นบอก
ก๋วยเตี๋ยวที่ถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยเย็นไหมพี่
เย็น
เฮ้ย
อ่ะ เอ็ม วี เอ็มวี
ใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง
หน่อย
พัด
อุ้ย
ใช่ค่ะตัวนี้ห้าร้อยบาทตามราคา
อือหือ
นี่
อืม
อืม
ถ้าเธอกินบะหมี่ฉันก็ต้องกินบะหมี่
เอาผัวไปเผาเอาผัวไปเผาเอา
เพลง
มันกินแต่เราวะ
เพลงสะท้อนชีวิตวะเนี่ย
อร่อยมากเลยค่ะ
เปิดถึงกี่โมงคะ
เปิดตั้งแต่สองโมงถึงสองโมงครึ่งลูกบ่ายสองโมงครึ่ง
โอเคมาให้ท่านเด้อค่ะทุกคนอยู่ที่อารีสัมพันธ์สามนะจ๊ะ
อารีสัมพันธ์สองลูกปากซอย
สองสอง
อารีสัมพันธ์สอง
โอเค
ก๋วยเตี๋ยวแพนเค้กแพนเค้กมากินบ่อยนะ
มาเด้อ
เอ้ยแพนเค้กเนี่ยแพนเค้ก
อ๋อ อันนี้ก็แพนเค้กค่ะ
อีแพนเค้ก
อันนี้นมเบื้องจ้ะ
<laughs>
ปกติแพนเค้กมากินบ่อยแต่ว่าอันนี้นมเบื้อง
ขอทานหน่อยนะคะ
กินไหมอร่อย
อร่อยจริง